สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่น้อยก็สิพามาตำบักหุ่งเหิ่มแซบๆสู่กินจ้าเฮ็ดง่ายๆเนาะจ้าคือตำบักหุ่งบ้านเฮาเลยนะคะก่อนอื่นก็ตำบักพริกตำบักพริกแดงจินดาแล้วก็พริกแห้งผสมกันจ้าพอแหลกแล้วบักนาวเฮาก็สิใส่ประมาณหนึ่งลูกนะทุกคนแล้วก็ใส่บักเขือเทศใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะแล้วก็ปลาร้าต่อนใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะแล้วก็ผงนัวค่ะผงนัวแล้วแต่ชอบนะใส่น้อยนัวน้อยใส่มากนัวมากนะทุกคนน้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็นัวนะคะตำผสมกันชิมรสชาติถ้าอร่อยแล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไปจ้าตำเลยค่ะบัดนี้นะคะตำให้เข้ากันจ้าเพราะว่าเฮาชิมรสชาติแล้วนะคะแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะใครชอบเปรี้ยวหวานเค็มหรือชอบเผ็ดก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะเสร็จแล้วก็จัดจานให้เรียบร้อยค่ะเห็นบ่ค่ะน้ำปลาร้านัวบักคักตำบักหุ่งเหิ่มนี่คิดพ้อนะเกี่ยวข้าวนะคะยามลงนาเฮาสิได้กินตำบักหุ่งใส่บักกอกเนาะเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแม่น้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปอาหารแซ่บๆจ้า